สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Caishen wins นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซ้อนะคะพกทุนมาที่ 5,800 บาทนะคะ เราจะไป bet ที่ 20 บาทนะคะ แล้วอาซ้อซื้อ future ไปทั้งหมด 1,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้หมุนกี่รอบนะคะ แล้วก็ได้ตัวคูณเท่าไหร่เนาะ ไปเลยค่ะ เริ่มเราจะไปเล่นพนันกันนะคะ มาลุ้นกันเลยนะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ มาแล้วนะคะ หมุนฟรีตอนนี้เพิ่มเป็นคูณ 10 แล้วนะคะ เล่นอีกสักหนึ่งรอบ เป็นคูณ 12 แล้วนะคะ แล้วเราก็ไปที่ตัวคูณนะคะ ตอนนี้เป็นคูณ 10 นะคะ อีกสักรอบหนึ่ง ได้เป็นคูณ 12 นะคะ ทุกคนค่ะ เล่นแค่นี้พอนะคะ จะได้ไม่เสี่ยงเกินไปนะคะทุกคน เราได้มาหมุนฟรีทั้งหมด 12 รอบนะคะ แล้วก็ตัวคูณคูณ 12 นั่นเองนะ มาค่ะ เราได้มารอบแรกนะคะ เราได้ไป 1,920 บาทเลยนะ มารอบแรกก็แตกใหญ่เลยนะคะทุกคนค่ะ เราได้รางวัลระดับเมกะนะคะ แล้วก็เป็นรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะ ได้ไป 1,920 ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเหลือหมุนอีก 8 รอบนะคะ ได้ไป 168 บาท แล้วก็มาอีก 84 บาทนะคะ ทุกคน วายมาค่ะ แตกไป 144 บาทนะคะ เมื่อกี้นะคะได้ประมาณ 300 กว่าบาทนะ ไปกันต่อค่ะ มาอีก 372 บาทนะ ฉาบมาค่ะ ได้ไป 240 นะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะ ได้ไปทั้งหมด 612 บาทนั่นเองนะคะ ตอนนี้ค่ะเหลือหมุนอีก 6 รอบนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ทุนคืนแล้วเรียบร้อยนะคะ คือเราได้มา ตอนนี้กำไรเรา2,000 แล้ว ปังมากแม่ ก็คือรอบแรกรอบเดียวนะคะ ที่เราได้ 1,900 ก็คือ perfect เลยนะ มาค่ะ ได้มา 480 บาทนะคะ เหลืออีก 2 รอบนะคะ ทุกคนค่ะ ได้มา 480 ไปกันต่อ 2 1 อีก 1 รอบ รอบสุดท้ายนะคะ ทุกคน ได้มา 24 บาทค่ะ เราได้เงินรางวัลรวมนะคะทั้งหมด 3,552 บาทนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ถือว่าพอใจมากๆเลยนะคะกับ Caishen wins นะคะอาแปะของเรานั่นเองนะคะ แปะคือผู้ไม่ทำไม่เคยผิดหวังนะคะ ผู้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนั่นเองนะ งงสับสนนะคะ ก็วันนี้นะคะอาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ